วธีรภัทรจ้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปเลยนะไปเลยสาวสามสาวสี่สาวสองสาวห้า เอาวันทูที แม่แข็งมาสู้
พี่ดิวธีรภัทรสวัสดีครับ
แม่นว่า
ผมแอนพี่ลูกพี่ตัวจริงลูกพี่
มันมาแม่เด้อจากหัว
คำนำหน้าเป็นนายคำนำหน้าเป็นนายแต่เธอสวยใสมีออร่าเขียนคิ้วเขียนตาเขียนคิ้วเขียนตาสง่าเหมือนนางงามผู้ชายหลายคนเฝ้าจับน้องที่ในสยามแต่พี่ที่คอยตามรักนวลน้องสาวสองของอาย เธอสวยดังเทพธิดาเธอสวยดังเทพธิดาหล่นมาจากฟ้าร้อยปีมีคนช่างสวยแยบยนดังใส่คนที่ล่วงลงมาแต่ตกลงดินให้มีกี่ดินตามท้องนาแต่โชคชะตาให้นางฟ้าลงมาเป็นชา
เห็นกันมาตั้งแต่น้อยๆบ่คิดบ่ฝันว่าจะงามป่านนี้แต่ก่อนน่ะชื่อว่าซาไซพอใหญ่ขึ้นมาชื่อว่ามีมีแต่ก่อนน่ะมักเป็นตาแม่แต่ใหญ่ขึ้นมาเจ้าพันมักป่ามีใหญ่ขึ้นมาจะพบงามอีหลี
ยังมาจะมามีชาติชายก็มีไม่มีของเรา ยังหลงรักเธอจึงเป็นสาวสอง
ถึงอยากครอบครองถึงน้องมีคำนาเป็น
รู้คือใจมีเมีย มีความเท่าเทียมทางเพศลายน้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอายน้องคือไม้เดียว หรือชายแต่สำหรับอาย เจ้านั้นต้องเป็น เมีย
แฟนคลับพี่ดิวน่ารักมากๆขอเสียงแฟนคลับโตเกียวมิวสิกมาหน่อยเร็ว เสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ดิวธีรภัทร
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ
ขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว
พ่อข้าใจยิ้มพ่อข้าใจบุญมาแล้ว
ขอเสียงคนคิดถึงเลขเลยแล้ว ฟังหลังชูมือได้เลย เว้ยเชื่อใจว่าแต่น้อยๆบ่คิดบ่ฝันว่าสิงามป่านนี้ แต่ก่อนละซื้อว่าชาชาย
น้อยๆเลยสื่อว่าชาชายพ่อใหญ่ขึ้นมาและสื่อว่ามิมิ
เอ้าแต่ก่อนละมักอุลตร้าแมนพอใหญ่ขึ้นมามักตุ๊กตาบาร์บี้
จะเป็นงามกับงามอีหลีจะเป็นงามกับงามอีหลี
ชาชายก็ดีอ๋อ
มีมีของงามพี่ยังคงรัก รักเธอที่เป็นสาวโสด
อยากครอบครองที่น้องนี้เข้ามาเป็นนาย ทุกเมื่อใจเทียมคือความเท่าเทียมทางเพศหลากหลาย น้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอายเจ้าคือไม้ เดียว
ช่วยกันพี่ยังคงรัก รักเธอที่เป็นสาวโสด ยังอยากครอบครองที่น้องนี้คำมาเป็นนาย ทุกเมื่อใช้เปรียบเทียมคือความเท่าเทียมทางเพศหลากหลายน้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอายเจ้าคือไม้ เดียว
มาดีเด้อมาดีเด้อขอเสียงประมือกา อะไร ท่านนี่ตีโอ้ยนอ แต่แม่นอยากออกกล้องออกหยังออกโทรทัศน์ทีวีเนาะ
ไม่ลองได้ยี่ดี
ให้ไอ้สักนี้บ่ หักคือเหตุทัน บ่สมกับไอ้หักหลายเบื่อเตทิม แล้วยิ้มใส่กับผู้ใหม่ เหยียบหัวใจ ของ
สวีทเวอร์คุณเจนหรือเปล่า ของเราเลยเหรอ
อยากคงโชยมา พาใจผูกพัน คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นนิรันดร์ทวน ตอนเราอยู่ด้วยกันเคยสุขเคยสันชิดเชยชวน จากเคยสุขทวนน้ำร่วมกัน
รอบซ้อมครับรอบซ้อม เหมือนแฟนปะ
ฉันยังคงจำ รักรักรักนั้นฟังคำ จำลา เราไม่จดไม่จำ คอยจำคืนวันเวียนเปลี่ยนผันให้มันคอยนอนยังละเมอ เธออยู่หนใด วอนลมสาพัดพาผู้รักของข้าคือ จำทนฝืนต้องนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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  อยู่แห่งไหนไม่ลืมผู้ใจคนเก่าก่อน ลมยังครำครวญพาใจปวดพลัน หนาวหนาวหนาวเขาก่อนนั้นฉันเพียงนอน ก่อนไปจบให้เธอ อาวรณ์ ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนอยู่เดียวดายจงเอ็นดูใจ ใครเฝ้า ลงคอย วอนลมสาพัดพาผู้รักของข้าคือ จำทนฝืนต้องนอนสะอื้น
ได้แล้วหนึ่งคลิปเป็นคลิปโบฟะ ใช่ วันนี้มาเฝ้าน้องชาย ให้น้องชายเปลี่ยนชุดอยู่ นะครับ ทุกคน เดี๋ยววันนี้ต้องดูต้องรอชมนะทุกคน
ลองดูซิมีอะไรพี่ดิวดู
คุณคุณ
มีอะไร
มันมีอะไร
ผมมีอย่างดอก
มันมีอะไรอยู่ในนี้
ปล่อยผ้าออกแล้วปล่อยผ้าออกแล้ว
ฝากด้วยนะครับโตเกียวมิวสิกนะครับ รีบเข้ามาดูเลยตอนนี้นะครับทุกคน
ใช่ตอนนี้คนเยอะมากข้างนอกคนเริ่มมาแล้ว
ปิดฤดูกาลรีบมารีบมา เอาบอสใส่ชุดไหน
อ่านน้าไปอ่านน้าไปนอน
ให้ไอ้สักนี้บ่ หักคือเหตุตัง บ่สมกับไอ้หักหลายเบื่อเตะทิม แล้วยิ้มใส่กับผู้ไม้ เหยียบหัวใจ ของ
ขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว ขอเสียงคนคิดถึงเลยเลยแล้ว ฟังหลังชูมือได้เลย เฮ้ยเชื่อใจมาเด็กน้อยๆบ่คิดบ่ฝันว่าสิงามป่านนี้
แต่ก่อนละซื้อว่าชาชายพอใหญ่ขึ้นมาละซื้อว่ามิมิ
เอ้าแต่ก่อนละมักอุลตร้าแมนพอใหญ่ขึ้นมามักตุ๊กตาบาร์บี้
จะเป็นงามกับงามอีหลีจะเป็นงามกับงามอีหลี
ชาชายก็ดี
มีมีของงาม พี่ยังคงรัก รักเธอที่เป็นสาวสอง อยากครอบครองที่น้องมีเข้ามา เป็นนาย ผมไม่ใช่เพียงคือความเท่าเทียมทางเพศต่างกัน น้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอายเจ้าคือไม้ ช่วยกันพี่ยังคงรัก รักเธอที่เป็นสาวสอง ยังอยากครอบครองที่น้องมีคำนาเป็นนาย ผมไม่ใช่เพียงคือความเท่าเทียมทางเพศต่างกัน น้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอายเจ้าคือไม้ เดียว ทะยานสู่สี่แสนวิวแล้วนะครับผม
อ่า ฝากติดตามบนช่องทาง YouTube ด้วยกับน้องน้ำอุ่นครับผมขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งครั
ครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับขอบคุณนะครั
บ ครับผมไปไป
บ
ได้ยินข่าวว่า
เปลี่ยนเสียเปลี่ยนผ้า
บริบริมีแค่พี่ดิวมาได้บอด
เออไปมึงเอาไปอยู่ไปซ่องอาหารแล้วกูจะเปิดตัวแม่พญาเอง
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งไอ้ไปก่อนแต่ละเบิ่งป๋าเปียกเบิ่งไอ้ไปก่อน
แม่พญาแล้วกูจะเปิดตัวแม่กูเองมึงไม่ต้องเป็นห่วงกูหรอก
นี่มาครับว่าโอ้ยวันนี้ลูกเดี๋ยวบอลก็ใจดีเนาะ
เออมึงเบิ่งอะไรเลย ไว้กูใจดีแล้วกันละมึงอะไรอันนั้นแรกกูไทยดู FC ก่อนมาหลามาเอาด้านหลังกูได้ออกกูได้ออกเฟซบุ๊กข่อยโฟนหนาวมาแล้วข่อยไทยลงเฟซบุ๊กนี่
ครับ